หมอว่าเมียคุณตกลงจากเขาเลยคะขามาพอตอกขาคะ คงจะฟกช้ำหน้าดูนะคะ เดี๋ยวหมอจะมอบยาหม่องชนิดที่ดีที่สุดให้ไปเลยนะ เอาไปทาในจุดที่เกิดเหตุนะคะ ถ้าเจ็ดโดดกล่องเลย ใช่ร้อนย่อไม่ติด ดีเป็น ใช่ไม่ป้าไปโรงพยาบาลวังวีเทศไปเลยเครื่องมือก็พร้อมโรงพยาบาลย่อยโรงพยาบาลวังวีเทศนั่นนะที่ยากูตาย ยาแกนักกัน กายนัก ตอนนอนอยู่บ้าน ไม่ไหวแล้วอ่านโอ้ กูเปิดรำวงเวียนครอก เปิดใจอย่าใกล้ๆเห็นก็ว่าใจหยุดเต้น กูนึกว่าไม่รอบเลย ปากกัน ป้ายาไปหาหมอโรงพยาบาลวังวิเศษ ขึ้นรถกระบะไปเมารถกระบะก็เมารถ พอยาขึ้นตุ้งแกอ้อย ไอ้นายว่ารถนุ่มุนพวกมาไล่เพอชอยนึกว่าก็ตัดเครื่องให้แล้วเลย ว่ายาควาย พอไปตุ้งที่โรงพยาบาลหมอว่ายาเป็นไรคะว่ายาผมนักเต็มที่กับช่วยตรวจก่อน หมอว่ากรุณาตำบัตรก่อนนะคะ ถ้าไม่ตำบัตรเราตรวจไม่ได้ค่ะ ว่าคอยทำตำบัตรยาตายอยู่นี่ ตรวจก่อนตำบัตรก่อนค่ะตำบัตรก่อนไม่ตำบัตรไม่ได้นะคะอย่าเชื่อไรค่ะอย่าเชื่อไรคะว่าเร็วๆอย่าตอนแล้วนั่นโอ้นางทอนเลยคะ นามสกุลไรคะนางทอนขัวเกือกเกือกลงเดือกคาด บากันจัดแล้ว พอทำบัตรเสร็จก็ยาตายพอดี เดี๋ยวบัตรเอาไปหน่อยรักษาโปแทน ควรแก่ตาย แปลกๆทำใจทำอะไร ไปโรงพยาบาลหลวง ปันปลื้อๆกับมันไม่แปลงแรง ใครแกมา30 บาทรักษาทุกโรคนั่นในตู้ก็30 บาทรักษาทุกโรคนั้นในกูแก่ตายเชี่ยกันว่าใกล้รถเครื่อง จอยมันไล่โรคเลย ไปถึงหมอว่าเป็นไรว่าเป็นวัด30เป็นวัดนี่เอ๋ยไหมคะว่าเอ๋ย30เวลาเอ๋ยหูอือไหมว่าอือ ขี้ข้างว่าจ้องข้างออกจิบ จำกันไหมคะว่าจำ30เวลาจำตาวองแวงไหมว่าวองแวง ขี้ข้างว่าเจ๊กหนึ่ง15 บาท <laughs> เฮ้ยโบหน้าโรงตายพิษเลย คอยไล่คนในหนัง30 30 ได้ยินเปมึงงั้น กูไม่ตีลังเวลาพ่อแม่มีไข้เราป้าไปให้เร็วไปโรงพยาบาลใหญ่เลย โรงพยาบาลนี่เป็นสถานที่ที่ให้โอกาสกับคนหมอหรือพยาบาลนี่ทำงานเหน็ดเหนื่อย น่าสงสารน่ารักทุกคน
พอได้จังนี้ มากูจะกิน ว้า ไอ้ไรวัดคนใจมาได้มันกินแล้ว นวดออกได้อะไร ปิดจิตเลย ก็เลย อีเมานั่นไม่เมา แล้วนี่คือเราโกรหรือเปล่า ว่าเดี๋ยวกูไปยิงจริงอ่ะเหรอ ถ้าไม่เตียงได้ เมียกับโจดีเจอแก่ตายอง
หัวโตอันไม่จำเก็บหรอกเพราะว่ามันจอมดู มึงไปแล้วธนุบาลกูหยัดปอม มันต่ำตึกมาต้านแล้ว ป้ากูมาตึงลงรถไม่จะกูจำได้ บ้านกูแต่แรกนั่งกามุงจากกวากไม้ป้อยไอ้โตมันจอมกว่าป้ามันจี้ซ้อเลย จี้ซ้อร้อยจี้ซ้อที่แก๊กไปปักรังไปปักกัน
รีจอด
อ๋อ
แหม่มจี้ซ้อ
เออนะ กว่าป้าเนี่ยมันซ้อมอย่างดีเลยบ้านกูไปแล้ว แล้วเตี้ยไม่โตได้กับเมียกูกว่าป้าว่าเขาตกเบอร์พันเลือบาท เมียกูไอ้โตมันซ้อมกว่าป้ามันในใจเจือนมาต้านนะเหลือด เราปากแดงเปรบเราไปเล่น เมียมึง ว่าไปซื้อรถเครื่องไว้กูกันแล้ว กูเก้ไม่เคยได้กูป้าไปเปลี่ยนยนต์แบบอย่างคราดกูเก้ไม่ได้นี่มือปลาเนี่ย
ไอ้โต้เจ๊ไอ้ ตกเบอร์ไอ้โต้พอได้เมียมึง
พอกูมาตึง